คลิปนี้ตอบชัดนะครับพี่น้องม สี่สิบ ที่เป็นสถานะสีแดงแล้วไปทบทวนสิทธิ์เพื่อรับเงิน ห้าพัน สถานะจะเปลี่ยนวันไหนเมื่อไหร่นะครับรวมถึงเช็คได้ที่ไหนบ้างและสำหรับคนที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดยังไม่เคยสมัครม สี่สิบ เลยถ้าสมัครตอนนี้จะมีโอกาสรับเงิน ห้าพัน ไหมคลิปนี้ตอบชัดครับขอบคุณข้อมูลนะครับจากเพจแจ้งข่าวประกันสังคมนะครับเขาได้บอกว่าการสิ้นสุดอัปเดตสถานะจากสีแดงเป็นสีเขียวตอนนี้เนี่ยได้สิ้นสุดเรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าพี่น้องคนไหนนะครับที่เช็คสถานะล่าสุดพบว่ายังเป็นสีแดงไม่ได้รับสิทธิ์อย่างเดียวที่ทำได้คือต้องไปทบทวนสิทธิ์ที่ประกันสังคมเท่านั้นตังเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้แหละหลายคนไปทบทวนสิทธิ์แล้วแล้วคำถามที่ตามมาคือแล้วสถานะจะเปลี่ยนวันไหนซึ่งการประกาศการเปลี่ยนสถานะนะครับจะไม่ได้เป็นประกาศว่ากลุ่มนี้เปลี่ยนวันนี้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณได้รับการเช็คสิทธิ์จากประกันสังคมนะครับและปรากฏว่าคุณเข้าเงื่อนไข ได้รับเงินเยียวยาสถานะคุณจะเปลี่ยนเลยนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะต้องเช็คในเว็บไซต์ที่บอกสถานะทุกวันหลังจากที่ทบทวนสิทธิ์นะครับและย้ำอีกครั้งว่าถ้าหากว่าสถานะสีเขียวนะครับก็จะได้รับเงินทุกวันพฤหัสบดีลองเช็คดูนะครับเขาจะโอนรอบเก็บตกให้นั่นหมายความว่าโอกาสในการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์เนี่ยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภายในปีนี้สำหรับคนที่ทบทวนสิทธิ์นะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรู้ว่าจะเช็คสิทธิ์สถานะเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อไหร่นะครับสตางค์ก็มีลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่หลายคนคนคุ้นเคยกันดีเพราะว่าน่าจะเข้าไปเช็คกันบ่อยแล้วเนาะและคำถามอีกหนึ่งคำถามที่สตางค์ได้รับมาตลอดนะครับคือว่าคนที่อยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเนี่ยจะสามารถสมัครม สี่สิบ เพื่อรับเงิน ห้าพัน ได้ไหมตอนนี้นะครับไม่มีการเปิดสมัครม สี่สิบ เพื่อรับเงิน ห้าพัน นะครับนั่นหมายความว่าคุณสมัครได้แต่จะไม่มีโอกาสได้รับเงิน ห้าพัน เพราะโครงการเยียวยานี้สิ้นสุดในการรับสมัครแล้วส่วนในอนาคตที่บอกว่าจะมีการเยียวยาปลายปีเดี๋ยวรอรัฐบาลประชุมอีกทีว่าจะมีมาตราไหนที่จะได้รับการเยียวยาบ้างถ้าสตางค์ทราบข่าวจะรีบมาบอกคุณผู้ชมทันทีนะครับถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวสารอย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งด้วยสตางค์จะไปตามข่าวมาให้คุณและเย็นนี้สี่โมงครึ่งเปิดไลฟ์สดโทรมาพูดคุยกันได้กับช่อง SATANG MEDIA ครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ